ลงทุนในปัจจุบันเนี่ยยังมีอยู่มากมายนะคะ โดยการเปิดบริษัทนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจต่างๆ แล้วก็มาชักชวนให้มีการร่วมลงทุน แรกๆเนี่ยอาจจะมีการได้รับผลประโยชน์จริงๆ แต่หลังๆเนี่ยผลประโยชน์ก็จะได้ลดน้อยลง หรือบางคนอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษนะคะ โดยทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ได้ไปจับสองกรรมการบริษัทค่ะ เป็นหญิงสาวนะคะ และทั้งสองคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเครือญาติกัน คนหนึ่งค่ะ เปิดบริษัทแล้วก็ทำกิจการนะคะ เป็นตู้เติมเงินก็คือเคที่ปันสุข อีกหนึ่งรายค่ะ ทำกิจการขายซิมโทรศัพท์ เป็นซิมโทรศัพท์แบบประเภทเติมเงิน ก็คือซิม เค โฟร์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ชักชวนให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยไปชวนคนอื่นๆมาร่วมลงทุน อ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงถึงปีละ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้จากทีมข่าว POLICETV กันค่ะ
หกสิบเอ็ด รายครับ เดินทางมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่ ว่ามีกลุ่มผู้ต้องหานะครับชักชวนให้ลงทุนใน กิจกรรมสองอย่างครับ อันแรกคือการชักชวนให้ลงทุนใน การจำหน่ายซิมการ์ดครับโดยบริษัท เค โฟร์ Communication ครับ กิจกรรมที่สองนะครับก็คือชวนให้ลงทุนเกี่ยวกับตู้เติมเงิน ของบริษัทปันสุขห้าห้าจำกัดนะครับ ซึ่งซึ่งเราตรวจสอบพบว่า ทั้งสองบริษัทเลยครับมีความเกี่ยวโยงกันกล่าวคือมีกรรมการเป็นเครือญาติกันครับโดยบริษัท โดยบริษัท เค โฟร์ นะครับมีบอส บอสเต๋นะครับหรือว่านางสาวเรืองฤดีนะครับเป็นกรรมการนะครับ ส่วนบริษัท ปันสุขนะครับมีนางสาวพอพิมลซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของคุณเรืองฤดีนะครับ ก็มีการชักชวนให้ประชาชนร่วมลงทุน ผ่านระบบออนไลน์ทั้งตัว ตัวไลน์นะครับตัว Facebook แล้วก็ออนไลน์ต่างๆนะครับโดยเสนอผลตอบแทนเป็นอัตราสูงถึง สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกล่าวคือ ลงทุน ห้าหมื่น บาทครับสามารถภายในระยะเวลาห้าร้อยวันนะครับสามารถได้ผลตอบแทนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ครับ พอเราทราบข้อมูลเราก็ทำการสอบสวนปากคำ ผู้เสียหายทั้งหกสิบเอ็ดรายนะครับหลังจากนั้นก็มอบหมายให้ผู้กำกับสี่ ทำการลงตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็พบว่าการประกอบธุรกิจของทั้งสองบริษัทครับ ไม่ได้มีธุรกิจจริงนะครับอย่างเช่นตัวตู้เติมเงินนะครับ มีวางจุดจริงๆแค่ประมาณสิบกว่าตู้นะครับ ส่วนตัวการขายซิมการ์ดก็ดีครับไม่มี volume ตามที่กล่าวอ้างกับการชักชวนนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะเมื่อมันไม่มีธุรกิจจริงนะครับ ผลตอบแทนที่เสนออัตราสูงถึงสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นทางตัวผมเองนะครับก็ ยังได้รับความร่วมมือกับทางเจ้าที่กสทช.ครับตัวตำรวจเองนะครับ ก็แฝงตัวไปเป็น เป็นผู้สนใจในการลงทุนก็พบว่าตัวบริษัทนะครับมีการลงทุน โดยการชักชวนให้ผู้ลงทุนนะครับไปทำการอบรม ที่ที่ตั้งของตัวบริษัทเองซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณเขตคันนายาวนะครับ จนทำการสอบสวนไป จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับของเดือนนี้นะครับเราก็ทำการขออนุมัติออกหมายจับตัว ผู้ต้องหาทั้งสองรายครับและวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับชุดสืบสวนของกองกำกับการสี่ก็ทำการตรวจค้น บ้านที่เกิดเหตุนะครับจำนวนสี่จุดนะครับ ในท้องที่เขตลาดกระบังและก็เขต คันนายาวครับซึ่งเป็นที่ตั้งของตัวบริษัทแล้วก็เป็นที่ตั้งของตัวบ้านพักของผู้ต้องหา ผลการตรวจค้นก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายได้ครับและทำการตรวจยึดของกลางนะครับ มีมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาทซึ่งแบ่งเป็นรถยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับจำนวน สิบเอ็ดคันนะครับเงินสดนะครับตัว สินค้าส่วนตัวนะครับบัญชีธนาคารต่างๆที่ดินนะครับรวมมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาทนะครับจากนั้นก็ นำตัวมาทำการสอบสวนที่บก.ปส.ครับแล้วก็ณวันนี้ตัวผู้ต้องหาก็นำสู่ศาลอาญาเพื่อทำการฝากขังอยู่ครับซึ่งทางบก.ปส.ไม่อนุญาตให้ผู้ต้องหารับการประกันตัวนะครับ แต่ว่า จากการสืบสวนนะครับมีส่วนที่เกี่ยวพันกับทางกสทช.ก็เรื่องการขออนุญาตการจำหน่ายซิมการ์ดนะครับ ของบริษัท เค โฟร์ Communication นะครับซึ่งในส่วนนี้ผมจะมอบให้ทางท่านผู้ช่วยนะครับเป็นผู้นำเสนอและอธิบายที่มาที่ไปของเคสนี้ครับเชิญครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะคุณสิรินิกิสลานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการกสทช.นะคะในเบื้องต้นของบริษัท เค โฟร์ Communication นะคะเป็นผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมแบบแบบที่หนึ่งเพื่อให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบโครงข่ายเสมือนนะคะก็คืออาจจะเป็นเพื่อบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ที่จะเป็น บริการโทรคมนาคมนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการดำเนินการในเรื่องของตู้เติมเงินหรือซิมหรือว่าตู้เคที่นะคะว่าว่าเพื่อเป็นเป็นเป็นตู้เติมเงินนะคะก็ในส่วนนี้เราก็ได้พิจารณาประกอบกับสิ่งที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามานะคะว่าในเรื่องของตู้เติมเงินเนี่ยเขามีการดำเนินการในลักษณะของ เอ็ม แอล เอ็ม คือหรือบริการ Multi Level Marketing อะนะคะซึ่ง เราก็มองว่ามันเป็นการที่อาจจะเป็นการที่ นำบริการโทรคมบางส่วนเนี่ยไปไปไป สนับสนุนการการการดำเนินการดังกล่าวนะคะซึ่งทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็มีการ เรียกบริษัทเข้ามาให้ข้อมูล เป็นระยะ